อ่านี่ครับนำเสนอ วิถีอีสานนะครับทำมาหากินช่วงนี้เป็นฤดูกาลล่าแมงกอก อ่าคนมาเต็มเลยมันไต่แมงกอกนะครับสิพามาไต่แมงกอกมานี่อ้าวไปพร้อมแล้วก็เดินครับอ้าวเจอพอดีเลยครับผม หนึ่งคู่ นี่ ได้ละได้ละ นี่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  นี่ตัวแมงกอกนี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ กำลังเข่าคูพอดีเลย โอ้ ตัวที่สองครับ นี่ แมงกอก นี่ครับ กำลังหมุนขึ้นมาจากดินเลย อ่าเก็บก่อน อ่า <coughs> เจออีกหนึ่งตัวตัวเมียนะครับ ไข่เต็มท้องเลย อ่านี่อีกคู่หนึ่ง กำลังโค้มกัน ได้สอง นี่เจอแล้วครับ สองคู่เลยอันคู่หนึ่ง เยอะแยะเยอะแยะเพิ่งออกจากดินเลยครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับจากไต่แมงกอก แมงออกบ่ค่อยดีปานใดเด้อครับได้แมงบ่หลาย อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับผม อืม ได้น้อยๆนึงครับ แมงออกบ่ค่อยหลายแต่กะส่ำนี้ก็พอได้อยู่ แซ่บเด้อครับทอดแซ่บมากแมงกอก แพง หายากครับ กิโลละเป็นพันเลยเด้อครับ หากินยาก เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะครับผม สวัสดีครับ